อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ แบบทดสอบที่หนึ่งและบททดสอบที่สอง ไปดูเนื้อหาในคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูกิจกรรมพัฒนากระบวนการคิดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันที่นะคะเขียนกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เขียนข้อที่หนึ่งจำแนกประเภทของเครื่องมือเกษตรที่กำหนดให้นะคะมีคำว่าพลั่ว ปุ้งกี ซ่อมพรวนนะคะ เสียม ช้อนปลูก กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ถังน้ำ มีดไดหญ้า บัวรดน้ำ กรรไกรตัดหญ้า แล้วก็จอบนะคะ เอางานดินมีอะไรบ้างคะ อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับงานดินนักเรียนก็เอามาเติมในงานดินนะคะ ต่อไปงานพืชมีอะไรบ้างนักเรียนก็เอามาใส่ในงานพืชนะคะ ให้ในลอกโจทย์ลงสมุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ งานดินมีอะไรบ้าง นักเรียนก็เอาคำตอบในกรอบสี่เหลี่ยมด้านหน้านะคะ มาเติมในข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปงานพืชมีอะไรบ้าง นักเรียนก็ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมาเติมนะคะ มีคะแนนด้วยนะคะสิบคะแนนนะคะเอาวันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาจะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ตามงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งไลน์ส่งงานในไลน์ส่วนตัวของคุณคุณครูหญิงนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์